เห็นข่าวน้องหมาที่แบบว่าตกใจเสียงพลุ อุ้ยน่าสงสารมาก ช่วงปีใหม่นี่คือ ฉันนี่จำได้เลยว่าหมาเพื่อนบ้านก็ไปอย่างนั้นแหละค่ะ วิ่งเตลิด วิ่งกว่าจะตามหาหมาเจอ คือมันตกใจเสียงพลุ
กระโดดขึ้นมาทำไม
คือฉันก็ไม่พาหมาออกจากบ้านเลยนะ
ฮะ
ให้เขาอยู่ในบ้านแล้วก็
เอานอนลงดีๆ
แต่ดีที่บ้านที่นี่มันจะเป็นบ้านที่เก็บเสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ค่ะ
ดูดู ชอบมานอนเฝ้าใช่ไหมอ่ะ
สงสารน่ะ
ตัวเบลอแล้วเป็นหนุ่ม มีขออะไร ขออะไรไม่มีอะไรให้กิน ลงไปข้างล่างนู่นมีอะไรให้กินอยู่ข้างล่าง หืม ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ แป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มแล้วครับ หืมกล้ามเป็นมัดมัด เจ้าอะไรลูก กระโดดเป็นลิงเลย ช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้พาออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่ากลัวหมาวิ่งกลัวตกใจก็เลยพาอยู่แต่ในบ้าน น่าสงสารมากเลยเห็นเขาเอาคลิปมาลงแบบว่าน้องมันตกใจอะไรเงี้ยบางตัวก็ตาย สั่น อันนี้ไม่พาออกจากบ้านเลยค่ะ ให้อยู่ในบ้าน ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ <laughs> ดูนั่งดูนั่ง <laughs> อะไรจะเอาอะไร จะเอาอะไรครับ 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 หืม จะเอาอะไร กล้ามเป็นมัดๆเลยครับ จะเอาอะไร เอา จะเอาอะไร ไม่อ๋อจะให้เกาต่อ ให้เกาต่อใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวก่อนปิดแป๊บนึง เออแป๊บนึง <laughs> เอามาเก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 า หยุดเกา เอเลีย <laughs> ผมชอบให้เกาครับผม เก่งนะรู้จะขอให้เกาเป็นด้วย เกาตรงนี้ ตรงไหน ขี้งอนก็เป็นที่หนึ่ง เนี่ยมีสกิดเกาอ่ะเกาอ่ะเกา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  ข้างนี้ด้วยไหม ข้างนี้ด้วย พอยัง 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 หืม พอยัง ลงไปกินกาแฟ ดูก่อนเนี่ย หืม